ซีรีส์ในรั้วในวังที่อยากชวนดูกับเรื่องนี้ เล่ห์รักวังต้องห้าม ที่บอกเล่าเรื่องราวของเว่ยอิงลั่วที่เพื่อจะตามหาความจริงเรื่องการตายของพี่สาว ที่นางเอกเชื่อว่าถูกฆาตกรรมนั้น ด้วยการเข้ามาเป็นนางรับใช้ฝ่ายเย็บปักในวัง ด้วยความที่นางเอกค่ะมีฝีมือเย็บปักดีก็เลยเป็นที่อิจฉาของใครหลาย ๆ คน แต่ก็ยังโชคดีที่มีความเฉลียวฉลาดก็เลยรอดวิกฤตเฉียดตายมาได้ตลอด จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ ความเก่งความฉลาดและมีไหวพริบของนางเอกนั้น ไปเข้าตาฮองเฮาฮองเฮาเลยย้ายนางเอกมาอยู่ที่ตำหนัก ซึ่งก็ประจวบกับที่นางเอกนั้นอยากจะตีซี้น้องชายสุดหล่อของฮองเฮาอยู่แล้วอย่างฟู่ฉาฟู่เหิง องครักษ์หนุ่มผู้แสนสุขุมแสนเท่ที่นางเอกค่ะได้ล่วงรู้มาว่าหยกที่ติดตัวพี่สาวมาตอนเสียชีวิตนั้นเป็นของฟู่เหิง การแก้แค้นจึงได้เริ่มต้นขึ้น แต่ทว่าเมื่อมันเวลาผ่านไปก็กลับกลายเป็นสนิทกับฟู่เหิงซะอย่างนั้นทุกคน จนกระทั่งฟู่เหิงเองนั้นก็จับไต๋ได้ค่ะว่านางเอกนั้นดูเหมือนมีอะไรที่แบบว่าสงสัยในตัวเอง จึงได้เริ่มโปอกคุยกัน แล้วก็ได้ล่วงรู้ว่าฟู่เหิงนั้นไม่ได้ทำร้ายพี่สาวนะ และยินดีที่จะช่วยเหลือนางเอกในการตามหาความจริงเรื่องนี้ด้วย ที่เราก็ต้องไปตามต่อในเรื่องค่ะ กับเล่ห์รักวังต้องห้าม